ยินดีต้อนรับผู้ประเมินและคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลทุกท่าน ข้าพเจ้า นางรุ่งนภาภูดินดง ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง ปฏิบัติงานณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวังไซพูน สังกัดเทศบาลตำบลวังไซพูน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร ข้าพเจ้าขอเข้ารับการประเมินผลข้าราชการ หรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาเทศบาลตำแหน่งครู เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ สอง หมู่ สิบสี่ ตำบลวังไซพูน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา สถาบันโรงเรียนบ้านวังไซพูน ระดับชั้นมัธยมศึกษา สถาบันโรงเรียนสากเหล็กวิทยา ระดับชั้นปริญญาตรี สาขาการจัดการทั่วไป และประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาการจัดการและประเมินโครงการ สถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา สถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย สถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าบรรจุครูผู้ดูแลเด็กเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บรรจุครูอันดับคศหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน งานปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนด้วยกิจกรรมหกหลัก กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมเสรี กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมที่หก กิจกรรมเกมการศึกษา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพ เกิดประสิทธิภาพ เมื่อข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นปฐมวัย จึงทำให้ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลวังไสภูน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการการเรียนรู้ของผู้เรียน และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบการสอนออนไลน์และออนแฮนด์ เพื่อกำหนดเป็นเป้าหมายในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ทั้งทางด้าน ร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัย สำนึกความเป็นไทย และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายในการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและการประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน ข้าพเจ้าทำการสำรวจสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีอยู่แล้ว และจัดหา จัดทำ สร้างสื่อให้เหมาะสม และสอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการส่งเสริมพัฒนาการ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และความสามารถของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือก จัดทำ และจัดหา ร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ ผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่ผู้เรียนพึงได้รับ และมีการผลิตสื่อร่วมกันระหว่างเครือข่ายครูผู้ดูแลเด็ก ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียน โดยการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดี ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการจัดทำโครงการประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปฏิบัติตนของผู้เรียน เมื่ออยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ข้าพเจ้าจัดทำโครงการทันตสุขภาพเกี่ยวกับดูแลสุขภาพฟันของผู้เรียนและโรคติดต่อในเด็ก เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้รับความรู้และสามารถดูแลสุขภาพเด็กได้อย่างเหมาะสม และเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อที่จะเกิดขึ้นในเด็ก การจัดกิจกรรมโครงการเยี่ยมบ้านเด็ก เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครองและครู เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนความคิด และเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมจากสถาบันที่เปิดอบรมต่างๆ เพื่อเป็นองค์ความรู้ใหม่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษาหรือระดับเครือข่าย การเข้ารับการอบรมออนไลน์ เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี และการพัฒนาตนเองในด้านการเป็นผู้นำในรูปแบบระบบการเรียนการสอนออนไลน์ การจัดทำวิดีโอการสอนแอปพลิเคชัน CapCut ให้กับเพื่อนครู เพื่อเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาที่ต่อเนื่อง จนทำให้การปฏิบัติหน้าที่มีความสมบูรณ์ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน อันนำไปสู่การพัฒนาตนเองให้เป็นครูมืออาชีพที่มีมาตรฐานในการปฏิบัติงานอย่างแท้จริง สามารถตรวจสอบได้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณผู้ประเมิน และคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ให้มีพัฒนาการที่ดีต่อไป ขอขอบคุณค่ะ